พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดคือเก่า นี่ดอกแรกแหกหมานเห็ดไข่ หมู่เพิ่นได้เห็ดปวกหวา เฮาก็เริ่มต้นเห็ดไข่ นี่จ้า งามๆ ดอกแรกอีหลีเด้นี่ นี่จ้า ปะเฮาไปต่อ พี่น้องเบิ่งเฮาพ้อ นี่ อิหยัง พ้อแล้ว พ้อแล้ว สามดอก กลนกันพี่น้อง เห็ดปวก บ่ฮู้ กิน พี่น้องกิน เออ นี่พี่น้อง เฮาก็ได้สามดอก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มัน
แล้วมันแตกเหรอ
เขาเคลียร์แม่นก บัดนี้มัน เขาเคลียร์มา เขาเคลียร์มันเขาก็บูขึ้น
ซ้ำหาเลย
เอาผ่าเด้อ เอาผ่าก่อน
ใส่เอา คือดอกแบบสั้น ดูดินแกนตัวนี้
คือข่อยพ้อมื้อนั่นน่ะ ข่อยว่ามันเห็ดขี้เดือนนั่น
เอาลุงเปียนี่มันได้นี่แล้วดิ เนี่ย สี่ดอกแล้วดิ นี่
นี่
ใส่
สองดอก สามดอก สี่ดอก
เอานี่ดอกหนึ่ง
นี่นะ
เคลียร์เลย เคลียร์เลย
ข่อยเหยียบมัน
เหยียบมันหมด
เออ จักแล้ว ก็ย่างมาโลดล่ะ
มองหันบ่
เขาเคลียร์ไว้แล้ว เออ เขาเคลียร์แล้ว มันบ่ทันสอด
มันสอดทีหลัง
เขาก็เหยียบพร้อม นี่พี่น้องเอ้ย
แม่นกจะพ้อบ่
สองดอก
เออ ต้องอยู่หม่องนี้
เขียดขึ้น
เออ มันก็สิได้ไปเรื่อยล่ะ
นี่นุ่ม ทำเบิ่งมันสิพ้อแบบสิ
ทำเอาบ่เย็น
แม่น
ทำแนวใดเด้อ
นี่ทำไปจังสีมันกำมือตุบโลด
บ่
แล้วนี่เขาอัน เอา นี่ห้อยเขาเสียบ สีเก่า สีเก่าพุ่นห้อยเขาจนมุน
พุ่นเขาอันเคลียร์มาแตะพุ่น
ห้อยเสียบนี่
เสียบแบบใด
ห้อยเสียบเอาเห็ดพุ่นเอาเงาไม้จนพุ่น
บ่
งานตอนนี้มันสีเก่าเขาเด้อ
เขาเซาเอาแล้วมันเมื่อย
บ่
มันบ่พ้น
เขาบ่ทันมาเอารอบสองมั้ง
พ้ออยู่ที่ไหน
พ้ออยู่นี่ นี่ อ้ายนี่
อืม
ซ้ำนี่ล่ะ
นี่น่ะเขาเอาจนพุ่นหมด
เออ
เดี๋ยวมันก็ฮู้ตัว นี่มันลามออกมาซื่อๆ บ่ขึ้น บ่ไปเอาหมู่ซื้อมาคน มันลามมาเกิน
บ่ โอ้ย พี่น้อง นี่สองดอก เคลียร์ไปเคลียร์มาแม่นก